เมื่อวานนี้เราสองคนนำเสนอไปเรื่องการรับมือกับขยะอวกาศที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น วันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่เกี่ยวข้องกับอวกาศเช่นเดียวกัน เป็นการเตรียมในการจัดระเบียบอวกาศครับ สาเหตุสืบเนื่องมาจากณขณะนี้หลายประเทศ เขาตั้งใจจะไปตั้งฐานบนดวงจันทร์ให้ได้ พร้อมๆกับการออกทัวร์ท่องเที่ยวไปยังท่วงอวกาศนะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ จะมีวิธีการจัดระเบียบอวกาศอย่างไร
The subject for which we are all convened. I do want to
คืบหน้าจากที่ประชุมเมื่อวัน พฤหัสบดีที่
address the
23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ที่มีกมลา แฮร์ริส
And engine sequence start has begun.
รองประธานาธิบดีของสหรัฐ
Engine ignition confirmed.
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารการบินและอวกาศ
The engines throttling up.
แห่งชาติหรือนาซา และกลุ่มที่ปรึกษาสภาอวกาศแห่งชาติ
Now at full throttle.
นอกจากจะหารือกันเรื่องขยะอวกาศที่ มากขึ้นแล้ว
Turbopumps at flight speed and liftoff.
ก็ยังพูดคุยกันถึง แนวทางการควบคุม
A new ride back to Earth for Rubio,
การตั้งสถานีบนดวง จันทร์ของแต่ละชาติ
Copio, and Patella takes aim on the International
ด้วย โดยริชาร์ด ดาเบโลผู้อำนวยการสำนักงานการค้าอวกาศได้เตือนนะครับ ควรจะมีการออกกฎควบคุมเรื่องการตั้งสถานีบนดวงจันทร์ให้ชัดเจน ภายใต้ความร่วมมือของประเทศต่างๆ กลุ่มที่ปรึกษาของผู้ใช้น่าจะรวมตัวกันอีกหลายครั้ง
20 seconds into the flight, roll program confirmed.
ก่อนรอบการเลือกตั้งกลางปี 67 รวมถึงบริษัทเอกชนด้านอวกาศใหญ่ๆ อย่าง SpaceX Blue Origin Amazon และ Boeing
Engines reported to be operating normally from the doghouse at Baikonur.
ซึ่งในขณะนี้กำลังเดินหน้าเรื่องการตั้งสถานี
38 seconds into the flight.
และการทำธุรกิจการท่องเที่ยวรอบดวงจันทร์ครับ โดยก้าวสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น มีการปล่อยจรวดขนส่ง H3 ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยจรวดบริเวณศูนย์อวกาศในเมืองทาเนกาชิมะของญี่ปุ่น เพื่อเตรียมใช้ทำภารกิจสำรวจอวกาศรวมถึงดวงจันทร์ แต่ปรากฏว่าล้มเหลว เพราะเครื่องยนต์ 2 ตัวไม่ทำงานนะครับ ทั้งนี้จรวดขนส่ง H3 ที่ว่าเป็นจรวดรุ่นใหม่ในรอบ 30 ปี ที่ญี่ปุ่นผลิตขึ้นเองในประเทศสำหรับใช้ส่งดาวเทียมพาณิชย์ขึ้นสู่อวกาศ และขนส่งทรัพยากรไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ และภารกิจสำรวจอวกาศครับ โดยก้าวสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา SpaceX ก็ได้ทดสอบระบบจรวดขนาดใหญ่ Starship ที่เตรียมปล่อยขึ้นสู่วงโคจร ภายในเดือนมีนาคมนี้ และหากสามารถขึ้นบินได้ครั้งแรก ก็จะกลายเป็นระบบจรวดปฏิบัติการที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของ SpaceX ที่จะเป็นก้าวสำคัญในการขนส่งนักบินอวกาศของ NASA ไปยังดวงจันทร์ รวมถึงดาวอังคารและดาวดวงอื่นๆในอนาคต ซึ่ง Starship จะสามารถบรรทุกคนได้มากถึง 100 คนครับ การทดสอบครั้งล่าสุดนี้เป็นการทดสอบการเดินเครื่องยนต์ที่เรียกว่า Static Fire เพื่อทดสอบการเดินเครื่องยนต์สามารถทำงานได้ดีหรือไม่ และจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ด้าน BBC สำนักข่าวจากอังกฤษได้นำเสนอข้อมูลสรุปประเทศที่กำลังเดินหน้าภารกิจสำรวจดวงจันทร์ในปีนี้มีทั้งอินเดียและรัสเซียด้วยครับ โดยอินเดียวางแผนที่จะเปิดตัวภารกิจ เขาบอกว่าเป็นภารกิจจันทรายาน 3 ไปยังดวงจันทร์ในเดือนมิถุนายนนี้โดยใช้โมดูลลงจอดและส่งหุ่นยนต์โรเวอร์เพื่อสำรวจพื้นผิว ซึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2551 อินเดียเคยไปถึงดวงจันทร์ครั้งแรกมาแล้วด้วยยานจันทรายาน 1 นะครับ ส่วนรัสเซียบ้างครับ วางแผนที่จะเปิดตัวภารกิจลูน่า 25 ในเดือนกรกฎาคมเพื่อส่งยานสำรวจไปยังดวงจันทร์ทำการรวบรวมตัวอย่างจากบริเวณขั้วโลกใต้ ด้านแผนทัวร์รอบดวงจันทร์ของยูซาคุมาเอซาวะ มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่นพร้อมด้วยผู้โดยสารอีก 8 คนที่เป็นดาราดังเซเลบริตี้ชื่อดังด้วยยานของ SpaceX ก็จะออกเดินทางช่วงปลายปีนี้แล้วครับในฐานะยาน Starship ลำแรกที่จะบุกเบิกธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศของ SpaceX ส่วนการขึ้นไปตั้งฐานทัพจริงๆนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นเป็นเพียงแต่แผนที่เกิดจากความร่วมมือของจีนและรัสเซียที่จะตั้งฐานทัพร่วมบนดวงจันทร์ภายในปีพ.ศ. 2578 แต่ยังไม่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ